สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะวันนี้พี่กุ้งนะคะ จะมาให้แฟนคลับนะคะ ได้เห็นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ ลูกหลานของเทวดา เป็นแมลงนำโชคลาภวาสนานะคะ ความรวยมั่งคั่งนะคะ นี่ล่ะค่ะกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนี่พี่กุ้งเลี้ยงไว้แล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ เป็นวิธีเคล็ดลับง่ายๆนะคะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง เพื่อทำธุรกิจให้รุ่งเรืองนะคะ เขาจะเป็น แมลงนะคะที่จะนำให้เรามีโชคมีลาภแล้วก็ทำให้ธุรกิจเรามั่งคั่งร่ำรวยได้เลยนะคะ คนเราจะต้องมีความเชื่อนะคะ แล้วก็ต้องศรัทธานะคะ แฟนคลับถ้าเราศรัทธาและมีความเชื่อแล้วนะคะ ทุกอย่างนะคะจะสำเร็จด้วยตัวเราเองนะคะ นี่คือกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ พี่กุ้งนะคะให้แอปเปิลเพื่อการขยายพันธุ์นะคะ แล้วส่วนมากพี่กุ้งก็จะให้ข้าวตอกเห็นไหมคะ แฟนคลับเห็นข้าวตอกขาวๆไหมคะ นี่แหละค่ะข้าวตอกนะคะเขากินได้เยอะมากแล้วก็แพร่พันธุ์แล้วก็ตัวใหญ่มากนะคะ แฟนคลับ นี่พี่กุ้งก็พยายามซูมให้กับแฟนคลับได้เห็นความอลังการของกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ เป็นแอปเปิลนะคะ พี่กุ้งให้แอปเปิลผลไม้ที่เขาชอบที่สุดนะคะ ก็คือเป็นแอปเปิลนะคะเขาจะสามารถผสมพันธุ์แล้วก็แพร่พันธุ์แล้วก็มีตัวอ่อนนะคะ ลูกอ่อนเขาเหมือนหนอนค่ะแฟนคลับเห็นไหมเห็นไหมเหลืองๆเห็นไหมคะแฟนคลับนั่นนะเห็นไหม นี่ล่ะค่ะนั่นนะคะคือลูกของกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ แล้วเขาจะไม่บินไปไหนเพราะพี่กุ้งก็ไม่ได้ใส่อะไรนะคะ แฟนคลับไม่มีฝาปิดนะคะ นี่ไม่มีนะคะ พี่กุ้งจะปล่อยให้เขาเป็นอิสระ แต่ถ้ามีอาหารสมบูรณ์นะคะ เขาก็จะไม่ไปไหนนะคะ เขาจะอยู่กับเราแล้วก็จะนำโชคลาภให้กับเรานะคะ แล้วก็ถึงโอกาสนะคะ แล้วก็พี่กุ้งน่ะ ก็ส่วนมากมีการเสี่ยงโชคลาภนะคะ ก็ได้บ่อยนะคะ แฟนคลับส่วนมากก็จะได้ทางการค้าขายนะคะ แล้วก็ถ้าโชคลาภก็แล้วแต่เราจะได้นะคะ แฟนคลับแล้วแต่เขาจะให้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงเขาดีขอเขาดีๆนะคะ เขาให้เลยละค่ะ ส่วนมากก็จะให้เป็นเลขท้าย2ตัวนะคะ แม่นมากนะคะ เคล็ดลับการเลี้ยงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ มหาเฮงแล้วก็ปังปังได้นะคะ เป็นแมลงนำโชคสัตว์แห่งโชคลาภและความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วเขาจะนำความเจริญมาสู่ผู้เลี้ยงนะคะ แล้วก็วิธีบูชาให้ถูกหวยมีโชคลาภให้ถูกหวยบ่อยๆนะคะ หรือวิธีขอหวยเลข2ตัวกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเรียกทรัพย์ได้นะคะ พี่กุ้งจะมาบอกวิธีเลยแล้วกันนะคะ แฟนคลับนะในการที่เราจะเลี้ยงกระดิ่งทองแบบนี้นะคะ ให้อลังการซะก่อน จริงๆพี่กุ้งจะเล่าถึงนะคะ พี่กุ้งไปได้กับ ไปตลาดนะคะ แล้วก็ได้มาจากคุณแม่ของเพื่อนรักพี่กุ้งนะคะ อยู่ในตลาดนะคะ ท่านเลยมอบให้เพราะว่าท่านถูกลอตเตอรี่บ่อยค่ะ แล้วก็ท่านก็ค้าขายดีนะคะ แล้วก็มีความสุขพี่กุ้งเห็นเขาเป็นโถเป็นโถเลยนะคะพี่นี่คุณแม่ของเพื่อนเขาก็เลยให้มาประมาณสัก100ตัวนี่แหละค่ะ พี่กุ้งก็เลยได้ซื้อข้าวตอกมาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็เริ่มให้เขา รับประทานบ่อยๆนะคะ แล้วก็ ถ้าอยากให้ลูกดกนะคะ เราก็ต้องให้ผลไม้คือแอปเปิลนะคะ พี่กุ้งก็เลยช่วงพี่กุ้งก็ส่วนมากแอปเปิลนี่พี่กุ้งก็ถวายเทพก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นก็มาให้กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ ให้เขาได้กินนะคะ แล้วก็แพร่พันธุ์ในแอปเปิลนะคะ ส่วนแอปเปิลเนี่ยเราให้เลยนะคะ แฟนคลับผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งอีกทีนึงนะคะ แล้วก็นอนไว้นะคะ แล้วจากนั้นเขาก็จะมากิน แล้วเขาก็จะมีการผสมพันธุ์อย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็แพร่พันธุ์ในแอปเปิลนะคะ ก็จะมีไข่อ่อนและมีตัวอ่อนนะคะ เหมือนหนอนนะคะแฟนคลับเนี่ยค่ะ เต็มเลยนะคะ แฟนคลับตัวเขาหนานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะจับให้แฟนคลับได้ดูนะ นี่เห็นไหมคะ นี่ใครไม่เคยเห็นนี่ล่ะค่ะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ นี่ เห็นไหมคะแฟนคลับ เห็นไหม นี่ล่ะค่ะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ เขาไม่กัดนะคะ แฟนคลับเขาเป็นแมลงแห่งเทพโชคลาภเลยนะคะ แล้วพี่กุ้งก็ให้เขาตอกเห็นไหมคะ เป็นแอปเปิลเห็นไหมคะ แฟนคลับนี่ เขาก็จะไต่มือพี่กุ้งนะคะ นี่เห็นไหมคะ นะคะ แล้วเขาก็ไม่บินนะคะ แฟนคลับจริงๆเขาบินได้นะคะ จริงๆเขาบินได้นะคะ เดี๋ยวพี่กุ้ง สลัดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาจะไต่ไปที่เสื้อแล้วก็เดี๋ยวติดตัวไปนะคะ แฟนคลับเห็นไหมคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ แฟนคลับอลังการไหมนี่นะคะ ให้เห็นนี่เห็นใกล้ชิดเลยนะคะ ตัวอ้วนไหมคะ แฟนคลับนี่นะคะ แล้วเราก็มีการขอเลขขอหวยก่อนหวยออกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ แฟนคลับเราก็เขียนหมายเลขนะคะ0ไปถึง9เลยนะคะ ก็คือ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ม้วนพับไว้เป็นกระดาษบางๆนะคะ แล้วก็ยัดลงไปใต้ ข้าวตอกนะคะ แล้วก็ บอกเขาเลยนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ บอกเขาแล้วเราก็เอ่ยชื่อกับเขานะคะ แล้วเขาก็จะรับรู้นะคะ แล้วเขาไม่เกิน 2-3 วันเขาก็จะดันตัวเลขขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะคะ แฟนคลับ จากนั้นมาเราก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ แค่นี้ละค่ะ เขาจะให้โชคเพราะเราให้อาหารเขาสมบูรณ์นะคะ ส่วนน้ำเราไม่จำเป็นต้องให้นะคะ แฟนคลับน้ำนี่ส่วนมากเขาได้จากแอปเปิลอยู่แล้วนะคะ เพราะในแอปเปิลเขามีน้ำนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องมีฝาปิดนะคะ แฟนคลับเพราะเขาไม่บินไปไหนนะคะ เพราะว่าเราให้อาหารเขาสมบูรณ์นะคะ เยอะไหมคะแฟนคลับ พี่กุ้งไม่ได้ขายเลยนะเนี่ย ก็คือส่วนมากเขาก็จะอยู่ แล้วเขาก็จะเสียชีวิตประมาณสัก2 เดือนนะคะ บางที2 เดือนเขาก็ตายแล้วเขาก็ผสมพันธุ์ใหม่นะคะ แล้วเขาก็จะให้โชคให้ลาภเรานะคะ เห็นไหมคะ อลังการเลยนะคะ บางคนนะคะก็เอาแบงค์พันนะคะ ลงไปในการที่เราจะกระจายให้เขาแพร่พันธุ์ก็ได้นะคะ แล้วก็บอกเขาว่าอยากร่ำรวยนะคะ ค้าขายให้มีเงินมีกอกมีกำนะคะ มีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ แต่ส่วนมากพี่กุ้งไม่แนะนำนะคะ ให้เอาเงินลงไปนะคะ แฟนคลับนะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะกัดได้นะคะ แฟนคลับ เพราะว่ากระดิ่งเงินกระดิ่งทองเห็นอะไรขวางหน้าไม่ได้นะคะ ให้แฟนคลับดูเลยนะคะ แล้วก็กระดิ่งเงินกระดิ่งทองเขาชอบอากาศ ชื้นๆหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ชอบความร้อนนะคะ ไม่ชอบแสงแดดนะคะ แล้วเขาก็ไม่ชอบที่มีเสียงโด่งดังด้วยนะคะ ใครทำเสียงดังนี่เขาก็ไม่ค่อยชอบนะคะ เราจะต้องเงียบๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครเลี้ยงไว้ในห้องแอร์งี้ก็ยิ่งดีนะคะ เป็นบรรยากาศห้องแอร์ปรับอุณหภูมิสักประมาณ 27 องศานี่ก็ได้นะคะ เพราะเขาชอบอากาศชื้นๆเย็นๆหน่อยนะคะ เขาไม่ชอบอากาศร้อนนะคะ แฟนคลับ เลี้ยงไม่ยากค่ะ ก็ส่วนมากเขาก็ชอบกินข้าวตอกนะคะ แล้วก็ผลไม้พี่กุ้งแนะนำเป็นแอปเปิลนะคะ เขาจะขยายพันธุ์ได้เร็วมาก บางคนน่ะเลี้ยงแล้ว ไม่ค่อยมีเลยนะคะ ยากนะคะ แต่พี่กุ้งก็จะบอกเคล็ดลับในการที่จะทำให้กระดิ่งเงินกระดิ่งทองเยอะขนาดนี้นะคะ แฟนคลับต้องเป็นแอปเปิลอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องไปใช้แตงกวาอะไรนะคะ แฟนคลับนะ เราใช้แอปเปิลอย่างเดียวเพราะเขาชอบมากที่สุด เพราะพี่กุ้งเคยลองมาแล้วนะคะ สุดท้ายก็แอปเปิลล่ะค่ะ เขาชอบมากนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะลองจับลึกๆเลยนะคะ แฟนคลับนี่ ให้เห็นนะคะ ว้าว เห็นไหมคะ นี่นะคะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ เป็นแห่งโชคลาภเลยนะคะ เงินทองนะคะ นี่เห็นไหมคะ เลี้ยงไม่ยากนะคะ พี่กุ้งบอกเคล็ดลับแล้วนะคะ เขากินถ้ายิ่งเยอะประมาณเนี้ยซื้อข้าวตอกนี่โหบางทีพี่กุ้งซื้อถุงใหญ่ประมาณ120 บาทนะ แป๊บเดียว 3-4 วันก็หมดแล้วค่ะแฟนคลับ คนไหนได้เลี้ยงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองก็ถือว่ามีบุญนะคะ การที่เราให้อาหารเขา ถึงเราไม่มีโอกาสไปทำบุญที่วัดอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราได้เลี้ยงแมลงหรือเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์ ให้อาหารการกินเขามีความสุขนะคะ เราก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวอ่อนๆอย่างนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเขาไม่กัดนะคะ แฟนคลับ พี่กุ้งต้อง นะคะพี่กุ้งต้องเดี๋ยวเขาจะไต่ขึ้นไปที่เสื้อนะคะ เดี๋ยวเขาไม่ได้กินอะไรก็จะไม่ดี นี่นะคะบอกเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะลองเลี้ยงดูนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะคะแฟนคลับแต่ถ้าอยู่ในขอนแก่นก็มาเอาได้เลยพี่กุ้งแบ่งให้นะคะแต่ถ้าจะส่งไปทางขนส่งนะคะก็ค่าขนส่งก็จะแพงเนาะต่อกล่องหนึ่งของเคอรี่ก็ประมาณสัก69 บาทนะคะเขาเคยส่งอยู่มีคนทักเข้ามานะคะมาขอกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะแต่ขอให้คนคนนั้นตั้งใจในการเลี้ยงนะคะแต่เขาจะสิ้นเปลืองข้าวตอกหน่อยนะคะ ใช้เงินเหมือนกันนะคะแฟนคลับเพราะยิ่งเยอะประมาณเนี่ย100พี่กุ้งซื้อข้าวตอกถุงใหญ่เนี่ยประมาณ120 บาทอ่ะ 3-4 วันก็หมดนะคะ แล้วลองคิดว่าเดือนนึงอ่ะค่าข้าวตอกพี่กุ้งเท่าไหร่แต่ว่าพี่กุ้งก็เต็มใจในการเลี้ยงเขาเพราะว่าเขาก็ให้โชคนะคะให้โชคให้ลาภนะคะให้ค้าขาย ร่ำรวยนะคะค้าขายดีด้วยนะคะก็จะมีคนมาอุดหนุนจุนเจือนะคะ อันนี้เป็นสัตว์แห่งนำโชคเลยนะคะ พี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับนะคะที่เข้ามาติดตามรับ <coughs> ที่ติดตามรับชมนะจ๊ะบ๊ายบาย ขอให้ร่ำรวยนะคะใครได้เข้ามาดูคลิปพี่กุ้งนะคะก็ขอให้คนนั้นมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองจ้า เยอะเลยนะคะแฟนคลับนี่นะคะ บ๊ายบาย